มีทรัพย์ตั้งเยอะและทำไมยังขายไม่ได้ น้องๆนายหน้าหน้าใหม่ถามเข้ามาเยอะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ น้องๆรู้หรือยังคะว่าทรัพย์ที่รับเข้ามาน่ะราคาดีหรือยัง การวิเคราะห์ทรัพย์ตั้งแต่การรับทรัพย์เข้ามาสำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดเรารับทรัพย์เข้ามาไม่รู้จักวิเคราะห์ทรัพย์ ไม่ดูในเรื่องของราคาเปรียบเทียบนะคะ ก่อนที่จะมาลงประกาศขายค่ะ ทรัพย์ของเรานะคะ ก็จะไม่มีคนสนใจเข้ามาติดต่อขอซื้อค่ะ เพราะว่าราคาของเรานะคะ ยังสูงกว่าตลาดอยู่มากค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ทรัพย์สวยหรือยังคะ ถ้าวันนี้น้องๆกลับไปดูพอร์ตทรัพย์ของตัวเองนะคะ ทรัพย์ของเรานะคะยังไม่สวย ยังหน้าตาไม่เป็นที่แข่งขันนะคะ กลับไปศึกษาทรัพย์ใหม่ค่ะ อาจจะไปถ่ายรูปใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะขอเขาถ่ายรูปรวมถึงการปรับภาพลักษณ์นะคะ อย่างเช่นการทาสีบ้าน การจัดสวน การทำสวนเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ทรัพย์ดึงดูดแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ถ้าเกิดวันนี้น้องๆนายหน้าอยากจะเริ่มต้นอาชีพนายหน้าแต่ยังไม่มีที่ปรึกษาแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางของ MissKann นะคะ เดี๋ยวพี่การจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ